อยู่
อะจุย
หนูอย่าเพิ่งโกรธใจคุณแม่เลยนะ
จ้ะ กินข้าวมัมมัมกินข้าวกับหนังนอ สบายดีน้องสบายดีสุขุสุคนสบายดีปะลุง
เดี๋ยวพี่ไปบอกน้อยให้แล้ว
สบายดีปะลุงยามเช้าๆ โดย เสียค่าไพ่ จะกลับไปบ่ลูก คือว่าเข้าไปแล้วบ่ทันได้เห็นละมาแล้วบ่ อ้าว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  อ้าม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 า มามามา หนึ่งสองสามอ้ำ หนึ่งสองสามงำ หนึ่งสองสามมา ดิดดิดดิด มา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  เอา เอา ไม่อยากไปแล้วเนี่ย อืมอืมอืม อืม อามา อ่าเจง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  อ่ะเจงเจงเจง ตื่นเช้ามาก็กินข้าว ตื่นมาก็กินข้าว เอ้าอืม อืม กินน้ำไหม นั่นเก่ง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 
คุณหนูกระโดดน้ำฆ่าตัวตายครับ งั้นฉันโทรเรียกรถพยาบาล
อ่ะอ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เออห้าห้า
เป็นยังไงบ้างน้องเปีย
เป็นยังไงบ้างเปียเปีย เปียเปีย อย่าเป็นไรนะ
อ้าว
พาน้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเลยครับนายเย็น
ปาเปียเดี๋ยวน้าพาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
พูด อลิงเบิ่งหนังบ่สนใจน้องเลยอลิงเนี่ยอลิงเบิ่งหนังบ่สนใจบักหลาเลยมัก
บ่เบิ่งโทรศัพท์
อลิงบางครั้งนี่ก็มักเบิ่งหนังน้ำเอื้อย มักเบิ่งหนังน้ำเอื้อย อืม
ทำไมถึงได้คิดสั้นแบบนี้ฮะในเปีย ไม่มีใครรักเปียเลยนะเย็น
อ้าม
น้าไง
อ้าม
น้ารักแกนะเยเปีย น้อยก็รักเปียนะ ที่น้ อย่าทำแบบนี้อีกรู้ไหม ได้ยินแล้วใช่ไหม ต่อไป อย่าคิดสั้นแบบนี้อีกนะ
เก่ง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 ตบมือเก่ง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 
ต่อให้คนทั้งโลกเกลียดแก แต่ก็ยังมีน้ากับน้อยที่รักแกนะเปียนะ แต่ว่า
หยำมือ
เปียอยากให้คุณพ่อ
อมมือ
คุณแม่ คุณย่า
อมมือ
แล้วก็พี่วสันต์รักเปีย
เพิ่นตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าได้ยินเสียงอัน เสียงโทรโข่ง เสียงไม้เสียงปักเลอเสียงโทรโข่งประกาศ ประกาศอยู่วัดเนาะเพราะว่าเฮือนแม่ลิงในใกล้วัด
วันนี้
ประกาศอยู่วัด
รู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเองเป็นส่วนเกินยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
ตื่น ตื่นแล้วพากันฮุบออกมานี่นะลมหนาว ลมหนาว บุญบ้านแม่ลิงก็คือสิหนาวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ลูกที่ไม่ได้เลี้ยงมา ยังไง
เพราะว่า
ก็เป็นเหมือนลูกคนอื่นเขาอยู่ดี
เพราะว่าบุญพระธาตุ เพราะว่า มื้อวานมื้อนี้มื้ออื่นนี่บุญพระธาตุเนาะ บุญพระธาตุบ้านละหาโคก ลมหนาวทุกปี บัดนี้หลังบุญละหาโคก กับบุญบ้านแม่ลิงก็ดีถึกหนาวไปพร้อม <laughs> ถึกหนาวไปพร้อมกันเลย
น้าไม่เป็นไร
เฮ็ดหยังก็บ่ม่วนหนาว
น้ารู้ ว่าแกรักพ่อแม่ครอบครัวของแก
ล่ะ
แต่วันไหนที่เขาไม่รักไม่ห่วงแก
อาจ๊ะ
แกจำไว้นะ
หน้าบานปัดกระด้ง
ว่ายังมีน้ากับยายน้อยที่รักแล้วก็ห่วงแก
หน้าบานปัดกระด้ง น่ะกึกกึกสิโลด กึกกึกสิโลด อะ อาลิงอะมามามาลิงอะมามามาอาลิงมามามาอะ
ไปหาหมอนะ
อาลิงมามา
เดี๋ยวน้าพาไป
ลิงเอ้ยมามามาลิงอะ อะฮะ
ไม่ไปอะนะเย็นไม่ไป
อ้าว
ไม่มีใครรักเปียเลยสักคน ไม่มีใครรักเปียเลยนะเย็น
มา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  มากินข้าวต้ม มา อะ มัมอะ
ใจคอคุณไม่คิดจะเข้ามาดูลูกบ้างเหรอคะ
อะ อะ
ฉันคิดว่าเธอคงจะดูแลยายเปียได้ดีกว่าฉัน
มัมอะ อะมา อะมา
แต่คนที่เปียต้องการความรัก คือคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะ ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ
มัม
ว่ายายเปีย ต้องการคุณ
อ้าม เก่งเก่งเก่ง เก่ง
ไม่รักคุณพ่อนะคะไม่รักคุณพ่อ ไม่รักคุณพ่อรักคุณแม่
จะเอ จะเอ ตึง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 อ่ะกินข้าวเต้นน้ำจึงจะจึงจึงจึงจะจึงจึงจะจึงจึงจึงจะจึงจึงพูด พูดพูด
ตอนแรก
เอ้า
ฉันดีใจ สะใจ
เอ้า
ที่เห็นว่าคุณเจ็บปวดกับการสูญเสียลูก
เอ้า จะแม่นแห้งคาเดียวนี่
แต่ตอนนี้พอฉันเห็นสภาพยายเปีย ฉันถึงได้รู้ ว่าฉันเองต่างหาก ที่กำลังเจ็บปวดและทุกข์ทรมานกับความสูญเสีย
อ้าวกินข้าวก่อนติล่ะ ว่าสิอยากเต้นตลอด
เพราะยายเปียไม่ได้รักฉัน
กินข้าวก่อน
แต่รักพวกคุณ
น่ะ น่ะโอ้ย
ถ้าพวกคุณไม่รักยายเปีย
อ่ะเต้น
และยังระแวงสงสัย ฉันขอยายเปียคืนได้ไหมคะ ไม่นะ ฉันไม่ยอมให้ลูกเปียไปไหนทั้งนั้น ฉันรักลูกเปีย ถึงแม้ว่าฉันจะเจ็บปวดใจก็ตาม ถ้าอย่างนั้นคุณให้อภัยในสิ่งที่เปียเผลอทำผิดไปได้ไหมคะคุณวลี
จึง จะดึงดึงดึงจะดึงดึงจะดึงดึงดึงจะดึงดึงจะดึงดึงดึงจะดึงดึง หืดหาดหืดหาดหืดหาด หืดหาดหืดหาดหืดหาด อันหนังอันหนัง อันหนัง โอ้ย ไปเลาะเดี๋ยวได้ลูกเอ้ย มันลมบ่ไปกะยามันลม บ่ไปกะยามันลม ไปเลาะนั่นไหนมันลมมันลม มันลมมันลมมันลม นั่งอยู่เฮือนนี่ นั่งอยู่บนนอนนี่แหละ มันลม มันลม อืม
ย่า ทุกคนให้อภัยเปียนะ เปียทราบค่ะ แต่ยังไง นายเฮนก็เลี้ยงเปียมา
<laughs> อีหยังอันนี้นะหายน้ำหนังลิงลิงหายน้ำหนังตายแล้วลิงลิงอินแหง ลิงลิงอินแหงหายน้ำหนังแล้วหายน้ำหนังแล้ว ลิง ลิง มันเป็นยังมันเป็นยังคือหายน้ำมัน กินข้าวกับบิเหนื่อยเหนื่อยน้ำตาคูไปบุ ฮะ เอาเอาผมออกก่อน เอาผมออกก่อน เอาออกก่อนผมน่ะ
ค่อยลิง
คอยน้ำตาคู่ไปเพื่อยเบะปึปึปึค่ะ
ค่อยคิดใช้ชีวิตตัวเองว่า
<laughs> หายน้ำหนัง
เอ๊ะ
ไหน
คิดใช้ชีวิตลิงละหาย เอ๊ะ
ให้น้ำหนังแล้วหนึ่งอ่ะ
อันลิงอันนี้นะเลี้ยว
เอาเอา
เลี้ยวแม่ใหญ่เอาให้นี่เลี้ยว ลิง
ไม่ใช่เอาหายนะเอาไหม
มาเอานี่ไหมมาเดี๋ยวมาแม่ใหญ่เอาให้ ให้หนัง
กินข้าวบัดเบะเปื่อยๆไม่ลิงก็มัวแต่ปั่นป้อนน้องมีบุญเพิ่นเลี้ยวไปเบิ่งเพิ่นแบบว่าเบะ อือโอ้ยอินแฮงลูกข่อย แล้วมาแก้ไหมอันอันน่ะ หมดบ่เที่ยวเดียว ค่อยบ่ลูก บักหลาไปเห็นยังบักหลายังบ่ฮู้จักน้ำหนังดอกอันนี้นะ
โอ้ยลิง
เบิ่งบัดเบะให้
เบิ่งหนังมันคอยบ่เขาให้ นางหยังนางเปียบ่
อืม
เบิ่งนางเปียละให้
ลิงลิงนั่นเป็นคน คนน้ำตาออกไวลิงลิงนะ เด็กน้อย บักหลาเด้ บักหลาเด้สะ <laughs> บักหลาจื้นบักหลาจื้นอันนี้นะบักหลาจื้นนะ บักหลาจื้น มาไม่ป้อนข้าวอีกไหม โอ้ยลิงลิงไหน้ำหนังเอ้ยดีตดลิงลิงเด้ลิงลิงไหน้ำหนัง <laughs> มาเนี่ยจะขอลาเด้อปะลุงฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์มักลาในเด้อไปแล้วสำบายดีสำบายดี